สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการคนดังนั่งแถกับอีฉันอาจารย์ยังซิ่งยิ่งศักดิ์ วันนี้ก็จะมีแขกรับเชิญคนพิเศษเป็นถึงเซเลบคนดังแห่งบ้านกกอก ซึ่งเป็นจำเลยในคดีฆ่าหลานตัวเองตายจะเป็นใครไปเสียไม่ได้เขาคนนั้นก็คือลุงพลคนชอบแถ สวัสดีค่ะลุงพล
สวัสดีครับอาจารย์ยังซิ่งยิ่งศักดิ์
เป็นยังไงบ้างคะลุงพลอีฉันเนี่ยได้ข่าวว่าทางศาลท่านเนี่ยได้เลื่อนการตัดสินคดีของน้องชมพู่ออกไปอีก2 เดือนลุงพลเนี่ยมีความรู้สึกหนักใจบ้างไหมคะ
ไม่รู้สึกหนักใจเลยครับอาจารย์เพราะผมเนี่ยเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของผมเนี่ย1,000,000%
โอ้โหเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตนเองเนี่ย1,000,000%เลยเหรอลุงพล
มันแน่นอนอยู่แล้วครับอาจารย์ทั้งหลักฐานเนี่ยผมก็ได้ทำลายไปหมดแล้วส่วนพยานนั่นเหรอผมก็ให้ลูกน้องเนี่ยไปข่มขู่แล้วเช่นกันแล้วแบบเนี้ยพยานหลักฐานอะไรเนี่ยมันก็มาเอาผิดผมไม่ได้แน่นอน
ลุงพลเนี่ยก็เฮี้ยไม่เบาเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณครับอาจารย์ที่ชมผม ว่าแต่อาจารย์จะไม่ทักทายเมียผมบ้างเลยเหรอครับ
ป๊าดอาจารย์ก็ลืมไปว่านางเถิกเมียของลุงพลเนี่ยมาร่วมรายการด้วย
กูนั่งรอจนหอยแห้งจนจะจบรายการอยู่แล้วมึงยังไม่ยอมทักกูเลยอีอาจารย์ยังซิ่งยิ่งศักดิ์เอ๋ย
ไม่เอานะนางเถิก FC น่ะเขาติดตามลุงพลเขาไม่ได้ติดตามแก แกมันนางเสลอชอบเสนอหน้าทุกงาน
เสลอตรงไหนเอาปากกามาวงซิอาจารย์ยังซิ่งยิ่งศักดิ์
ก็ทุกตรงนั่นแหละเถิกสีเอ้ย เรามาคุยกันต่อนะลุงพลอย่าไปสนใจนางเถิกมันเลยเนี่ยดิฉันเห็นว่า FC นะเขาชมลุงพลกันนักกันหนาว่าหลังจากที่เป็นจำเลยฆ่าหลานตัวเองตายแล้วเนี่ยหน้าตาหล่อเหลาขึ้นแอบไปทำศัลยกรรมเสริมหล่อมาหรือเปล่าคะลุงพลก็เห็นแต่ก่อนน่ะฟันหน้าก็ไม่มีไม่ใช่เหรอ
อ๋อเรื่องที่ FC บอกว่าผมเนี่ยหน้าตาหล่อเหลาขึ้นนั่นเหรอเรื่องเนี้ยผมไม่เถียงแล้วครับเพราะหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนซะขนาดนี้ ส่วนเรื่องไปทำศัลยกรรมมันเหรอไม่มีเพราะว่าผมเนี่ยหล่อตามธรรมชาติอยู่แล้วครับอาจารย์
ธรรมชาติลงโทษนะสิลุงพลแล้วเรื่องฟันหน้าล่ะไปทำมาหรือเปล่าคะ
ฟันหน้าน่ะเหรอผมทำมาตั้งนานแล้วครับอาจารย์ยังซิ่งยิ่งศักดิ์ทำมาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นเซเลบคนดังแห่งบ้านกกอกซะอีก
อ้าวแล้วก่อนที่จะเป็นเซเลบคนดังแห่งบ้านกกอกเนี่ยไปหาเงินที่ไหนมาทำฟันล่ะคะลุงพลขนาดฝาบ้านน่ะก็ยังไม่มีเลยประตูห้องน้ำก็ไม่มีแล้วแบบเนี้ยไปเอาเงินที่ไหนมาทำฟันล่ะคะ
ก็มีอดีตผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเขาออกค่าใช้จ่ายในการทำฟันให้ทั้งหมดเลยครับอาจารย์
ลุงพลพอจะบอกได้ไหมคะว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้นน่ะคือใคร
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้นน่ะก็มีฉายาว่าด็อกเตอร์ฟิตนะครับอาจารย์ยังซิ่งยิ่งศักดิ์ นี่สรุปแล้วเนี่ยกูเป็นส่วนเกินใช่ไหมเนี่ยบักพวย ก็เออนะสิก็ทางรายการน่ะเขาเชิญกูมาแค่คนเดียวมึงน่ะมันเสร่อเหมือนกับที่อาจารย์ยังซิ่งยิ่งศักดิ์พูดนั่นแหละ อ่ะอาจารย์ถามต่อเลยครับ
นี่ลุงพลพอหลานตายแล้วเนี่ยทำให้ชีวิตของลุงพลเนี่ยดีขึ้นจริงไหมคะ
จริงครับตั้งแต่หลานตายนะชีวิตผมก็ดีขึ้นมีที่ดินมีบ้านมีรถหรูๆขับไม่ต้องลำบากเหมือนเมื่อก่อนเลยครับอาจารย์
แล้วเคยคิดจะทำบุญให้หลานบ้างหรือเปล่าคะเคยเห็นว่าจะโกนหัวทุกปีไม่ใช่เหรอคะลุงพล
มันก็แค่ลมปากเท่านั้นแหละครับอาจารย์เชื่อคำพูดของผมเหรอความจริงน่ะไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันหมดทุกครั้งก็ได้ วลีเด็ดของผมเลยนะอาจารย์
ถ้าพูดแบบนี้ก็ชิบหายนะสิลุงพล
อาจารย์พูดคำนี้เหมือนกับพี่หนุ่มกังไกรเลยครับเพราะตอนนั้นน่ะผมไปออกรายการโหนกระสวยพี่หนุ่มกังไกรก็พูดคำนี้เหมือนกัน
ก็ถึงได้ว่าไงคุณหนุ่มกังไกรถึงไม่เชิญลุงพลไปรายการโหนก็สวยนับตั้งแต่วันนั้น ก็เพราะความจริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดให้เหมือนกันหมดทุกครั้งก็ได้ใช่ไหมล่ะลุงพล
ถูกต้องเลยครับ นี่สรุปแล้วเนี่ยมึงจะคุยกันแค่สองคนใช่ไหมเนี่ยฮะบักพวย มึงนั่งเป็นตัวประกอบเงียบๆไปนางเถิกเอ้ยบุญแค่ไหนแล้วที่ยามเนี่ยเขาปล่อยให้มึงเข้ามาเนี่ย เฮ้ย
มาคำถามต่อไปเลยนะคะลุงพล ลุงพลแล้วที่ดินที่ดงดอกอ่ะลุงพลเอาเงินที่ไหนไปซื้อมาเหรอคะเห็นว่าซื้อด้วยเงินสดด้วยนี่
ผมก็ยักยอกเงินที่ FC ร่วมกันบริจาคมาทำบุญเอาไปซื้อที่สิครับอาจารย์
โอ้โห ลุงพลนี่เฮียยกกำลังสองเลยนะคะ
แหมชมกันอีกแล้วนะอาจารย์ยังซิ่งยิ่งศักดิ์
นี่ลุงพลได้ข่าวมาว่าลุงพลน่ะร้องเพลงเพราะเมื่อก่อนน่ะเคยเป็นนักร้องมาก่อนเหรอคะ
อ๋อเมื่อก่อนที่ผมทำงานอยู่ที่โรงงานน่ะผมเคยเป็นนักร้องนำมาก่อนนะครับอาจารย์
อีฉันเนี่ยขอฟังสักหนึ่งกระบวนเพลงได้ไหมคะลุงพล
จัดไปครับแต่อาจจะมีสะดุดบ้างนะอาจารย์พอร้องเพลงนี้ทีไรเนี่ยน้ำตาจะไหลทุกที ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิดโอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตายังถูกกล่าวหาว่าเป็นคนไม่ดี
สุดยอด เพราะจังไรจริงๆค่ะลุงพล
ขอบคุณครับ
ก่อนที่จะจบรายการเนี่ย ลุงพลมีอะไรจะบอกกับ FC บ้างคะ เชิญเลยค่ะ
ก็อยากจะให้ FC ผู้ใจบุญทั่วโลกเนี่ยสนับสนุนลุงแบบนี้ตลอดตลอดไป และเวลาที่ลุงไลฟ์สดก็ขอสติกเกอร์ส่งมารัวๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย สุดท้ายก็ไม่วาย ขอทานอีกจนได้นะลุงพล อีฉันเชื่อในกฎแห่งกรรมนะคะ กรรมคือการกระทำ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนอง สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย กูยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย เอากูมาเป็นตัวประกอบซะงั้น